สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องพ่อนโมพาเพลินอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปพบกับต้นไม้ที่ปลูกสวยปลูกง่าย ใครก็ปลูกได้อีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเศรษฐีเรือนนอก ในกระถางสองกระถางนี้เป็นต้นเศรษฐีเรือนนอกที่ผมนำมาปลูกในคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้โตขึ้นมากแล้ว แล้วก็ผมเพิ่งไปเที่ยวมาและไปพบที่สวนแห่งหนึ่ง เขาปลูกไว้แบบนี้นะครับ ปลูกไว้แล้วก็แขวนเรียงเป็นแถว ดูสวยงามดีนะครับ ผมก็เลยกลับมาที่บ้าน ผมมีต้นเศรษฐีเรือนนอกที่โตแล้วสองต้นนะครับ วันนี้ผมจะทำการนำไปแขวนให้เหมือนที่สวนที่ผมไปเห็นมานะครับ เศรษฐีเรือนนอกนี่สวยตรงที่ใบนะครับ มีขอบใบสีขาวๆ แล้วก็เมื่อนำไปแขวนเนี่ยเขาก็จะมีต้นเล็กๆนะครับ ที่เปลี่ยนมาจากดอกนะครับ ซึ่งมีความแปลกนะ ที่เขาสามารถเปลี่ยนจากดอกเป็นต้นเล็กๆได้นะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของต้นไม้นะครับ ที่จะขยายพันธุ์ให้อยู่ต่อไปนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ที่ต้นไม้เปลี่ยนจากดอกแล้วก็เป็นต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ และต้นเล็กๆแบบนี้ก็โตขึ้นมาได้ด้วย และมีรากออกมา เราก็สามารถนำไปปลูกได้อย่างง่ายดายทีเดียวนะครับ และเมื่อเรานำเข้าไปแขวนต้นเล็กๆที่ห้อยลงมาจากก้านดอกเนี่ยก็จะห้อยเป็นระยะสวยงามมากนะครับ ซึ่งต้นเศรษฐีเรือนนอกนี่เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองหามาปลูกได้นะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ